เก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ เค เค มาขึ้นไลฟ์สดนะคะ โชว์เพื่อนๆจ้า มาเลยนะจ๊ะ มาเลยนะจ๊ะ นะคะเพื่อนๆเดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ มีใครมองไม่ค่อยชัดนะคะ สวัสดี Merry Christmas and Happy New Year สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึงวันคริสต์มาสนะคะ อย่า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 เพิ่งนะจ๊ะ วันนี้พี่เคเคก็นะคะมาสวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ เชิญนาย สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีนะคะ คุณยายเชิญนายนะคะ เชิญนาย from Switzerland นะคะ สวัสดีค่ะ พี่สายันลอยสวัสดีค่ะ เอ็ดกาญจนาสวัสดีค่ะไหว้ไหว้ค่ะ วันนี้เคเคนะคะ ไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ วันนี้ เพื่อนๆลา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  เพื่อนๆเห็นไหมนะคะ วันนี้มาในลุคนะคะ วันคริสต์มาสนะคะ วันคริสต์มาส มา Channel นะคะ พี่มาเหรอ มอส Channel อ๋อ มอส Channel มอส สวัสดีค่ะนะคะ พูดคุยทักทายกันนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเคเคจะ เคเคจะแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ รับทราบนะคะ เดี๋ยวจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะมาขึ้นนะ แล้วก็เผื่อว่านะคะ ญาติพี่น้องนะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่เขาว่างนะคะ เขาก็จะได้เข้ามาให้กำลังใจนะคะ กับ เค เค นะคะ เค เค ก็ไม่ได้มาขึ้นไลฟ์สดนะคะ ทุกๆวันนะคะ เพื่อนๆ ถ้าหากใครว่างนะคะ ก็แวะเวียนมานะคะ เยี่ยมยามถามข่าวกันได้นะคะ เพราะว่าเราก็นะคะ เป็นเพื่อนๆกันนะคะ ทุกๆคน ก็ใกล้วันนี้วันนี้เป็นวันที่โชคดีนะคะเพื่อนๆก็ หลายท่านนะคะอาจจะโชคดีนะคะ ตัวเลขนะคะมาที่นะคะมาเป็นเลขบ้านของ เค เค นะคะทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เค เค บ้านเลขที่นะคะ หกสิบเก้าทับสามสองห้า นะคะแต่นะคะตัวเลขมานะคะ สองสามห้าแต่บ้าน เค เค สามสองห้า แล้วก็ เค เค อายุห้าสิบสามปีนะคะ ห้าสิบสามกับ มาด้านบนนะคะเป็นเลขที่มาข้างบนนะคะห้าสามนะคะเป็นเลขของ เค เค แล้วก็ เค เค คิดว่าแต่วันนี้ เค เค ก็ได้ไปนะคะ จุดลูกประทัดนะคะเพื่อเขาเรียกว่า บนเอาไว้อะค่ะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเป็นวัดที่น่าโด่งดังมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ เค เค ก็ได้รับ เขากำลังนะคะทางบริษัท YouTube กำลังจะส่งนะคะจัด ส่งพินมาให้ เค เค ครบนะคะสิบเหรียญนะคะเพื่อนๆขั้นตอนนะคะสิบเหรียญขั้นตอนในการ ก้าวนะคะเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์นะคะป้ายแดงนะคะมือใหม่นะคะแต่ว่า ตอนนี้ก็ได้ประมาณสิบสองเหรียญน่าจะได้นะคะแล้วก็ เค เค ก็เลยไป จุดลูกประทัดให้หลวงพ่อแช่มวัดฉลองว่าถ้าหากได้เพียนก็จะจุดให้ สี่พัน นัดนะคะเพื่อนๆกวาง Channel มาแล้วมาแล้วนะคะยังไม่ได้ แชร์ไปให้ลูกกวางนะคะมาไวมากนะก็รู้กันนะคะเพื่อนๆรู้กัน